สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ สัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ Dog Breed Series Podcast ใน EP ที่ 7 นะคะ ตอนนี้เนี่ยชื่อตอนว่า Primitive Dog หรือว่าสุนัขดั้งเดิมนั่นเองนะคะ สุนัขปัจจุบันหลายสายพันธุ์เนี่ยเป็นผลลัพธ์มาจากการเพาะพันธุ์โดยคัดเลือกลักษณะเฉพาะต่างๆมาเป็นเวลาหลายร้อยปี แต่มีไม่กี่สายพันธุ์ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นสุนัขดั้งเดิมนะคะ สุนัขดั้งเดิมเนี่ยยังคงมีความใกล้ชิดกับพิมพ์เขียวดั้งเดิมของบรรพบุรุษหมาป่าของพวกเขา การจัดกลุ่มสุนัขกลุ่ม Primitive Dog หรือว่าสุนัขดั้งเดิมเนี่ยไม่ได้มีหน่วยงานหรือว่า Kennel Club ใดที่เห็นด้วยชัดเจนว่าควรจะจัดสุนัข Primitive Dog เป็นกลุ่มพิเศษ และ Primitive Dog ก็ไม่ได้มีลักษณะหรือข้อกำหนดที่กำหนดไว้ชัดเจนด้วยว่าสุนัขที่มีลักษณะอย่างไรจึงจะจัดเป็น Primitive Dog สุนัขดั้งเดิมเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายนะคะ แต่สุนัขในกลุ่มนี้จะมีลักษณะร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือลักษณะที่คล้ายสุนัขป่า อันได้แก่หูตั้ง ศีรษะที่เป็นรูปลิ่มนะคะ ร่วมกับปากที่แหลม และแนวโน้มที่จะหอนมากกว่าเห่า ลักษณะเส้นขนมักเป็นขนสั้นแต่มีความหลากหลายของสีและความหนาแน่นของเส้นขนตามพื้นที่ที่เป็นแหล่งกำเนิดของสุนัขพันธุ์นั้นๆ นอกจากนี้ Primitive Dog เกือบทั้งหมดจะมีวงรอบการเป็นสัตว์เพียง1ครั้งต่อปีเท่านั้น แตกต่างจากสุนัขบ้านทั่วไปที่เป็นสัตว์2ครั้งต่อปีนะคะ สุนัขดั้งเดิมมาจากส่วนต่างๆของโลกหลายพื้นที่ ได้แก่ Carolina Dog จะมาจากอเมริกาเหนือ New Guinea Singing Dog ซึ่งมีพันธุกรรมใกล้เคียงกับสุนัขดิงโก้ของออสเตรเลีย นะคะ สุนัขดิงโก้เนี่ยเป็นสุนัขป่าที่มีรูปร่างภายนอกใกล้เคียงกับสุนัขบ้านมากที่สุดนะคะ เจ้าสุนัข พันธุ์ New Guinea Singing Dog นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว แล้วก็ในอนาคตเราอาจจะเห็นสุนัขพันธุ์นี้ในสวนสัตว์มากกว่าตามบ้านเรือนก็ได้นะคะ สุนัข New Guinea Singing Dog เนี่ยเดี๋ยวหมอจะ เล่าในตอนต่อๆไป เรื่องราวของเขาเนี่ยค่อนข้างน่ารักมากนะคะ สุนัข หลายพันธุ์ที่ถูกจัดว่าเป็น Primitive Dog เพราะเชื่อว่าพวกเขาไม่ได้รับการผสมข้ามพันธุ์กับสายพันธุ์อื่นใดเลยเป็นเวลามากกว่าพันปี ได้แก่บาเซนจิจากแอฟริกา ซึ่งถูกใช้งานในการล่าสัตว์ท้องถิ่นก่อนที่จะกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมนะคะ บาเซนจิก็เป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งที่คนไทยก็มีเลี้ยงบ้างเหมือนกัน เป็นสุนัขที่เขาบอกกันว่าเป็นสุนัขที่ ไร้ซึ่งเสียงเห่าเลยนะคะ สำหรับสายพันธุ์อื่นๆนะคะ ก็คือกลุ่มสุนัขไร้ขนจากเม็กซิโกหรือว่าเม็กซิโก Hairless นั่นเอง แล้วก็กลุ่มสุนัขไร้ขนจากอเมริกาใต้ด้วย ถือว่าเป็นกลุ่มของ Primitive Dog นะคะ สุนัขไร้ขนเนี่ย เกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนที่ควบคุมลักษณะขนนะคะทำให้ได้สุนัขที่มีลักษณะเหมือนสุนัขที่ปรากฏในงานศิลปะของอารยธรรมโบราณ แบบที่เขามีการ วาดตามผนังถ้ำหรือว่ามีการ ปั้นเป็นรูปปั้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ การศึกษาทางพันธุกรรมล่าสุดพบว่าสุนัขอีก2สายพันธุ์ที่เราเคยคิดว่าเป็น Primitive Dog นะคะ ได้แก่ Pharaoh Hound และ Ibizan Hound นั้น ไม่ควรที่จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ Primitive Dog อีกต่อไปนะคะ สายพันธุ์เหล่านี้เนี่ยสืบเชื้อสายมาจากสุนัขล่าเนื้อที่มีใบหูใหญ่ของอียิปต์ซึ่งพบปรากฏในภาพวาดเมื่อ 3,000 ปีก่อน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะมีการขาดช่วงของการสืบทอดสายพันธุ์ เป็นไปได้ว่าฟาโรห์ฮาวแล้วก็อีบิซานฮาวเนี่ยเป็นการสร้างใหม่ของสายพันธุ์ สุนัขโบราณ นะคะ โอเคสำหรับเรื่องราว เกริ่นนำของสุนัขโบราณในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใน EP ต่อไปเนี่ยหมอจะมา เล่าให้ฟังในแต่ละสายพันธุ์ของสุนัขโบราณเลยว่า สุนัขโบราณแต่ละสายพันธุ์มี ที่มายังไงนะคะ แล้วก็มีประวัติเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาส่วนสูงน้ำหนักเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะขอเกริ่นไว้นิดนึงว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ สุนัขโบราณ ในกลุ่ม Primitive Dog ก็มีตัวอย่างคือ Basenji นะคะ New Guinea Singing Dog Canaan Dog Pharaoh Hound นะคะ Ibizan Hound ที่เขาบอกว่าอาจจะไม่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้อีกต่อไป แต่ก็ไม่มีใคร confirm ได้นะคะ แล้วก็มี Carolina Dog นะคะ มี Peruvian Inca Orchid Portuguese Podengo นะคะ Mexican Hairless Peruvian Hairless นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยเดี๋ยวหมอจะจัดเป็น EP ย่อยๆ EP ย่อยๆเลย สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในพอดแคสต์ EP หน้า EP ถัดไปนะคะ วันนี้หมอไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย